โอ้ยน้ำมันปากกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านมานี่ก็
คือแต่งตัวงามแท้สิไปไสมื้อนี่
สิไปเฮือนจานขีดพี่น้อง มีของไปผ่าเพิ่นมีพักแป้งนัวป่าเมาพี่น้อง
โอ้โห
สาวแพงไปเก็บเอาเอง
เก็บไปเก็บของความเมาได้ไปฝาก
เก็บไปฝากอันนี้
ได้ยังแหน่นะ
ได้ไข่ไปผากให้น้องจิ้ว กินบำรุงเนาะ
เออ
พี่น้อง มีข่าวดีนำสิไปเล่าวัน พี่น้องญาติพี่น้องขึ้นห้านพี่น้อง แล้วก็ข่าว FC เลยเด้อ
ปรุงซะก่อนตีของน่ะ
ให้ปุ้งอีก
ปรุงติ
ข่าว FC ข่าว
เว้าดังๆแน่
FC เลยเด้อพี่น้อง ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลผู้อยู่เหนืออยู่ใต้เนาะผู้ต่างประเทศในประเทศพระแพงกันข่าวดีพี่น้องสิขึ้นห้านมือวัน
เมื่อใด
วันพุธตอนเช้าวันพุธเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนเช้าวันพุธ
แล้วก็ โดย
วันนี้เพิ่นก็สิไปเล่าพี่น้องเนาะ
โดย
บ่ได้เว้าเบิดบ้านดอกพี่น้องยกเอาเนาะ
ยกเอา
เอาแต่พวนเอื้อน้องผู้ใกล้ชิด เอาอานี่แหละน้าสาวนี่แหละ
แมน คันหาเว้าหลายกะสิใส่งบหลายเนาะพี่น้อง
แมน
งบบ่หลายปานใดกะเว้าเอาแต่ผู้อยู่ใกล้พี่น้อง
แมน โดย
ผู้ใกล้ๆผู้อันสนิทกันเนาะ
โดย โอเคไป มันสิสวยเนาะ
บอกแล้ว บอกอะไรล่ะกะแม่เศร้าหลังกับเศร้าหลังบอกแล้วนะพี่น้องยายเคี้ยวยายเงิ่งจังสิแหละ
แม่น้องคอม
แม่น้องค่อมแม่น้องค่อมก็บอกแล้วเมื่อวาน
บอกแล้วละบอก
เมื่อวานนี่ไปห้านแม่น้องค่อมนะบ่แม่นไปหยังพี่น้อง ไปบอกข่าวดีขึ้นเฮือขึ้นห้านใหม่นั่นแหละ
อืม บอกน้องพันทิพย์ละบ่วาน
อุ้ยสั่งมาลืม <laughs> บ่มื้ออื่นที่ไปหาเล่าวอยู่บ่แม่นติโอ้ยอยู่เฮือนอยู่บ่นอไปแล้วบ่นอ
มื้อนี้แต่งตัวงามงามๆนะสาวแพงหนน่ะ
แต่งตัวกับแต่งธรรมดาปกติคุมือป้าเมา
คืองามแท้สนะ
เป็นน้ำเสือตัวนี้ค่อยซื้อมาใหม่ว่าจัก
คนก็งามพร้อม
โอ้ประเทศยังนอก
ป้า ป้าเจ้าปะดุขยันแนวใดอันนี้
ได้หมักหญ้า
เอาแต่ต้นมันออกก็พอแล้ว เอาหญ้าไว้เหยียบมันจึงนุ่มตีน
นุ่มกระยามันเอาออกปีหน้ามันก็บ่ได้อันนี้
ป้า
เราเอาออก
แค่ว่าไปเลยแค่ว่า
แล้ว
ป้าหนาใหญ่บ่อยู่ซ้ำน้องแพรว่า
อ้าว มีของมาผากด้วย
ตากล้อง
พักเป่งนัว
นัว เพิ่นผู้มักพัก
สำบายดี
แน่ลืมสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บายดีพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นว่าพักหยังเพิ่นว่า
นั่ง
บ่เคยเห็น
จะคือใบมะคุงนี่บ่แซ่บได้นะ
บ่
ลวกกิน
เออ
หนึ่งก็ได้ลวกก็ได้
ขอบใจหลายๆ
อันนี้ไข่
ผมขอบใจหลาย
มาผางน้องติว
น้องติ้วนั่น
ต้มกินเด้อ
เป็นอะไรเป็นได้สีนางน่ะ
อ้ายนั่น คือเก่าสิไป
ๆยังคือเก่า
บดีขึ้นบ่
แลผ่าพัวมันผ่าเงินมาให้นี่
ให้เบิดอันนั้นก่อนเอื้อย
ฮะ
ให้มันเบิดยาก่อน
อืม
โอ้เบิดยาก่อนหากอาการยังคือเก่าอยู่
พอ ยังคือเก่าผมว่า
คือเก่า
ยังมึนคือเก่าพี่น้อง
ยังมัน
เก่าจะอุกอันขังมโนอยู่
นมซื้อมากินอยู่
กิน
กินมันก็หลักกินยันลูกมันกินน้ำมันก็ลูกกินแต่เด็กๆคุณคือเก่า
เราให้หัวเลยเนาะ
ลูกลูกนั่นบ่ได้นะเห็นบ่ได้
ยายา
โดย
กินให้อิ่ม
ขอบขอบใจ
กินเสากับ
เออ
หลาย
กินน่ะลีลูก
แรง
ป้าได้อายเศร้าละบ่
นั่น โดยเศร้าแล้วไข้ดีแล้ว
ไข้หรือเศร้านี่ตกลงไข้ซื่อๆปะจ๊ะ
ว่า ไข้กับกับเศร้ากันว่า ว่าอยากเศร้าพุ่นเลยปะขั้นบ่เห็ดพิษจังไอน้อยหนึง
กินพิษ
เออ
อีหยังอ่ะนะปูนแดงกับปูนขาวปนกันบ่
ปูนแดงกับปูนขาวปนกัน
โอ้อีนายอันนี้ภูมิสอง
เออปูนสองขั้นบ่เห็ดนั่นน่ะ
ป้ามาเมื่อนี่ป้า มาบอกคืนห้านเด้อเมื่อเมื่อวันพุธตอนเช้า
โดย โดย
พิเศษผู้นี้อยู่นำกันเบิดมือเด้อจ้า
เออ
ๆมื้ออื่นว่ามื้อวันพุธเนาะ
วันพุธ
อันงานแจกเขาเจ้าได้วันหยัง
งานเจกันเลยของข่อยกันมาก็ได้
ว่าวันพุธคือกันบ่
อืมวันพุธ
ตอนแรกวันค้านอย่าลืมนะคะ
อืม
บ้านข้านน่ะขึ้นเฮือน
เอากระเตรียมงานกลางคืนยามแรง
วันกันกันนี่
เออ
ขึ้นวันพุธยามเช้า
วันพุธป้า
อืม
อีนางเงินสิไปสายไผอยู่เฮือน อ๋อ
วันพุธเตรียมงาน
ถ้าบอกยกเอาไปบอกเอา
งานนะคะ
บ่ได้เบิกเบิดบ้านดอก
เออ
หกเจ็ดลังค่าเฮือนพี่เนาะ
อืม บอกเอาแน่นั่นเนี่ย
บอกแต่พี่แต่น้องเจ้าของเนาะแหละ
บอกไปยินดีนำ <laughs> FC กันยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อยินดีนำสาวแพงกับบ่าวกัปตันเด้อพี่น้องหักบ่าวกัปตันน่ะบ่ทันแล้วหาน <laughs> หักขึ้นเอามือมัน
เป็นเอามือเอาเอาวันมัน มันเป็นห่านหลังเดียวกันพี่น้อง
เออเฮ็ดทำการนะว่าเอ้ย
ยังยังเบากับตันบ่ทันได้ประตู แต่ว่าพื้นนั่นแล้วเหียบห้อยแล้วขึ้นเอามือเอาวันมันว่าสั่นมือสั่นวันดีบ่เหมาะสม
แมน
มือนี้ได้ได้หนังสองหนากันมือนี้นั่นคู่มือน่ะบ่ได้อยู่ไปไผไปมันมือนี้ได้นั่งสองหนากันแล้วมือนี้นั่นได้กินข้าวจะงอผัดผู้หนึ่งไปทางหนึ่งผู้หนึ่งไปทางหนึ่งย่ามาเรื่องง่าพอได้
เจ้าเจ้าหู้อยู่พักสวนไผ
บ่
จะไปน่าได้เจจะบ่สังเกต
ถ้าบ่จักเขาทักอันนี้เขาก็ต้องบ่จักมันมันมัน
พักแป้งนัว
มันบ่เคยเห็นจักเทื่อ
แตงนัวลวกกิน
เอาใส่แกงก็ได้ แกงไก่แกง
เออ
แกงหมูอีหยังก็ได้มันมันแซ่บนี่แมน
ลวกกินกระปุ่นกับหยังมันแซ่บ
เด็กป่าเรายังหูตัวกี้กระปนมันแสบ
อืม
อยู่อยู่ในเมืองเขาเจ้าหมักปลูกอันนี้ฮะ
นางนวลเอามาใหายเด้อๆสุกี้นะ
เออผักแป้งนัวอันนี้เนาะ
อืม
สร้างเป็น
ลวก
ตะกี้เขาว่าต้นมะคุงได้นี่นะ
คันว่าผักแป้งนัวนี่ก็คันแม่นทางไทยเพิ่นก็สิว่าว่าผักผงชูรสบ่แม่นติเนาะ
แมนแมน
ได้ยอดมันถึงใหญ่นะ
ผักผงชูรสบ้านเราฮ้องว่าผักแป้งนัว
แมน มันคันเด้จาน
คันบ่
แมน
ขั้นข่อยข่อยนะขั้นฮักกะเซา
เออ
โอ
แต่เป็นพันอยู่เฮือนข่อยบ่ได้พันได้ปะ
้ โอ้
พันของป้าเมานี่มันแสกมันนี่ปักปักมือ แต่อยู่เฮือนข่อยนะบ่ได้พันซ้ำสิเก็บ
อืม อืม อืม
เออ
มันพันเขาพันมัน
พันนี่เอามาน้ำใหญ่เคี้ยวเสวยพันพันของนางแพงเอามาแต่น้ำลุงทาอยู่สวรรค์
วันพุธตอนเช้าเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
โดยตอนอ๋อตอนเช้า
เขี่ยวหมาก
อืมก็นะ
ยังบ่ดีขึ้นบ่น้องเนาะ
ขายอีร้อยนะ
ไปใช้เดียวนี่นางติ๋ว
นาง
อยู่ไหนบ่
ร้อยเอ้ยอาติ๋วร้อยก่อนครับ
บ่ได้ยิน
มัน
เริ่มหายหนาว
มันอ่านนะมันบ่ได้ยิน โอ้ย
บ่ท่านอาบน้ำได้ข่อยหาการออกแต่งแต่งาน
โอ้ยไป
ยังเป็นอย่างเดียว
ยิบเสือซอยเสือ
มันก็เยอะแวะเจ็บไปแต่เด็กๆคุณไปใส่หนูหักไว้พ่อโต
บ่ได้พันโตะ
ไปใส่หนูบ่ได้ประตู
เออ หาหยังเดียวนี่
บริเวณอ้อมแอมขาง
ไปเรื่อยๆไปเห็ดอันใส่มันมาปิดน้ำแม่บ่ว่าอยู่จ้ะก็มาคิดว่าเป็นนะ
จานขีดเพิ่นไปปลูกพัก อยู่อั่นอยู่หน้าเอื้อยเพิ่นเฮ็ดเป็นสวน
อืม
มีเวลาจังสิพา FC ไปเบิ่งไปชม
พาไปเบิ่ง
ไปชมพักเพิ่นเนาะว่างามปานใด
เห็ดของจักหัวเป็นยังเลยแกคือไปกินดอก
โอ้โหว่าไปตาหัวอะไร
เบิดชีวิตถึงโลกอะทางย่างบ่ออกอยู่เจ็บแขน
โอ้ มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเนาะ อากาศก็บริสุทธิ์
พักขึ้นขึ้นแล้วได้อได้เห็นเจ้าเห็นพักขึ้นแล้ว
โปร่งสบาย พักไผ
พักยาย
โอ้
โอ้ยพัก
อยากพาไปชมพักสะบ่เดียน
อยากให้ไปเบิ่งพักหน่อยหนึ่ง
ไปซะ
ป้ามาไวข่อยถ่ายให้ติ
ไปซะแพงบ่
เอ้ย
ตายไปแล้ว
ให้เจ้าเขากล้องคอยบ่ได้อาบน้ำเบิ่งคอยใส่
ตายตายไปแล้วพักบัวนั่น
เออโอ้ มีอันอยู่ทางในผัด
คอยใส่กันนอกแล้วบ่ต้องห่วง
มีลายดอก
เอ๊ะ
เออ
นี่จะหน่อยเลย น้อยถ่ายอยู่นี่ก่อนวะไปเบิ่งพักยาย
ใจสีเจี้ยไงแต่ว่าเป็นกรรมเป็นเวรอยู่เรื่องนี้เขาว่า
โอ้ว้าวเลย
ขี้เกียจมันก็เป็นฝุ่นดีตัวงามได้
อืมเขาตายไปแล้ว
โอ้มันเข้มโพด
เขาว่าก็ใส่สติที
เราไปเอาอยู่ใต้ขี้เกียจนะอ่าเท่าหลังนะ ที่หน้าบ้านคอยนะกัปตันเก็บได้กระสอบหนึ่ง
ปลาตัวกระเทียม
ที่เจียน
โตโตอยู่เพื่อนอยู่บ่
นะเพราะ
แล้วเอาไปใส่อันหมา
น่านย่ายบุขาปลูกพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
ก็สิเป็นสำนี่
มีผักซีผักคำป้อมผักกาด
พอได้ เก็บกิน
ผักบัวแม่นแล้วเอาซ้ำนี่แหละเพราะมันจะ
อืม พอได้เก็บกินในเฮือน
บ่เมื่อยปานใด
แมนพ่อบ่ได้ซื้อไผเนาะ
โดยพอบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อและปลูกซ้ำนี่
เบิ่งพาชมก่อนพี่น้อง
อันนี้ เขาหมักกินได้อไอ้พักอะไรนะเขามากหมัก
ผักกาดนะ
ผักกาด
กินแล้วมันสิอันมันสี่ขึ้นเลยนะ โอ้คักขนาด
โอ้ หลายหลายข่อยเห็น
บ่
ของอะไร เก็บมาให้ข่อยบ่ทันได้กินซ้ำ
อืม เขาหมักกินเนี่ยหมักกินแล้วสี่กระโดด
งามเนาะ
มันย่ายบุขาปลูกพ่อแม่พี่น้อง
มีผักหอมป้อมแล้วก็ผักซี่เนาะ
ก็สิซ้ำนี่ แม่น
แล้วก็ผักกาดหิน
อันนี้พักยังไง
ผักซี
ผักหอมป้อม
หาได้ตัวใหญ่นะ
แม่นมันบ่ทันใบมันบ่ทันออก
ผักซีกับผักหอมป้อม
เออ แล้วก็มีผักบัว
แม่น
ผักกาดครับพวกหอมปีแล้วผักประเทศไทยเพิ่นก็สิว่าสะระแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้ามันขึ้นก็สิหลายอยู่ดอกเบิ่งอยู่เนาะ
แม่น
อืม
ฮักก็เริ่ม
สะระแหน่
โอ้เฮือนป่ามีขาใหญ่
ฮักก็เริ่มปลูก
มีข่าก็มีบักนาวก็มีใบมะกรูดก็มียายผู้ขาขนาดได้พ่อแม่พี่น้อง
มีหลายอันเติบเอาเหยียบพัก
ยายผู้ขาในขนาดป้าตุ
นี่อันนั้นเด้ มักสมโอ
มามามื้อนี้ก็ดีแหละพ่อแม่พี่น้องเดียว
ปลากล้วยสุก
เห็นหมักกล้วยว่ะ หมักกล้วยสุกเอาให้ป้าเมาก่อน
ใช่ ใส่กล้วยสุก
สิบักบ่ฮะ
ไว้
บักบักทำแม่สะ
บักแต่ว่า
บ่ไม่ใช่กล้วยสุก
เด้ฮะเอาก็บ่เห็น
ผู้สุกค่าคืออะ
อยู่ผู้
โดย
แม่นมึงมึงมึง
เออ
จานเพิ่นคือตาดิ
แต่จะเมาไปห่อกระตุกเด้
อืม
ผู้
สาไป
กล้วยสุก
หาร้านน้องสาวก่อนก็ได้ก่อนพี่น้องก่อนน้องสาวเออ
ไปไปทำอาการน้องไป
ไป
อาการน้องสาว
เนาะไปทำอาการ
เดี๋ยวบุขาจะไปเอาผ้าก่อนเด้อ
FC เพิ่น
ไปไปไปผู้โลดเถอะพี่น้อง
FC เพิ่นถามมาอยู่ว่าน้องเป็นอะไรเด้เพิ่นว่าก็บ่ได้มีโอกาสได้มาเนาะเมื่อนี้มาแล้วก็ถามข่าวกันเลย
กินนมเลยยังกินนมนะ
ถามข่าว
โอ้ยงมงง่าหลายๆนี่ง่าดำนะ
กินนม นมงาดำ ดีน่า ดีน่างาดำ
ดีหน้างาด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เลยเอาไข่มาให้ตัวต้มกิน ต้มเป็นพอดีเป็นยางตูมนะมันแซ่บ
ขอบใจ
ำกินเลย
ใจ
เป็นอะไรนาง
หูเมื่อยยัง
ยัง
ยังบ่หูเมื่อพี่น้อง
มันเหมือละ
ยังบ่ดีขึ้น ยังมึนคือเก่าอยู่พี่น้องเลย
โอ้
อันไปไปตรวจนะเลือด
มึงมันมึง
มีจักเปอร์เซ็นต์
เลือดขาวกับบ่มีเลือด
ฮะ
เอาบ่ฮู้
แดงกับ ขาด
แม่บ่ถามอ้าย
บ่ฮู้
บูซ่า
คันบ่ถามอ้ายว่าซั่น <laughs> ยังมึนคือเก่าว่าซั่นยังบ่ยังบ่อยากฮู้เมื่ออยู่
ตุ่ม
ยังยิกก็บ่ฮู้เมื่ออยู่ ยังพอเท่าเก่าบ่นาง
เจ็บอยู่นี่ โอ้ยังบ่เจ็บอยู่พี่น้องเอ้ยแนวนี้ก็สั่งมีนะ
เป็นอยู่ข้างใน
ต้องกินเบิดยาซะก่อนจังไปใหม่
คือว่าเลือดก็มีอยู่มันหักจังแนวใดเนาะ
อืมก็มันเป็นอีหยังอ้ายผู้
เป็นน้ำบ่มีเลือดขาวนั่นแหละ
อยู่บ้านเขาว่า นั่นแหละอ้ายผู้อยู่บ้านเขาว่าไปยังไงพระเขาทำอีก
คอยก็คิดอยู่ได้ปะ
อืม
คิดอยู่ได้
อืม
ก็มาจักอะไรอะ
เขาก็บ่ยากเลยคนเก่า
บ่เขา
ของของ
ลงบ้านมาว่าวิ่งอย่าว่า
ไปร่วมไกล
อืมไปก็ว่าบ่เป็นเนี่ยมันใครไงหาร้อยเขามา
ฮะฮะ
เฮ้ย
เสียงผู้ใดมาล่ะ มาเด้อ มาเด้อ กินขนมเด้อ มาเลยพี่น้องมาเร็ว
ขนมแท่งเดียว
โอ้ กูกินหลายเนาะ
มาเร็ว มาเร็ว
กูกินบ่จักอิ่มน่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
อืมกินคือกัน
นายใหญ่มาไว้ลูก มาไว้นายใหญ่มาเร็วเว้าสัมปะแจคือหยังนี่โอ้ยเฮามาเฮาก็มาหลับก็เมาเลยแล้วว่าซะ
อืม
เออ
ลงมากก็ใช้มากเงือกปลาเมาเฮ้ยใส่เสือข้างหน้าข้างหลัง
เออ มาแต่ใส่นะใส่เสื้อทั้งหน้าทั้งหลัง
ว้าย
สบายดีก่อนละ
สวัสดีป่ะลูก
สบายดีป่าลุง
เอ
โพนโอ้ย
อ กินมานี่เออ
หนมปลาเด้อ
ขนมในห้านกับเบิร์ดพี่น้องเอ้ยได้
ขอบใจเพิ่นเด้อ
กินมาลูก
ได้ของอร่อยมา
คนน่า
อันนี้มันเป็นช็อกโกแลต
เอาเราคันแขว
เหนียวเหนียวนุ่มนุ่มๆ
สวยนะตื่นนะฮะก็ตื่นจะนอนบางใด
ไปเขากล้องไปเขากล้องกับป้าเมาเขาหนาคล้ายๆป้าเมาว่าสั่น
ช็อกโกแลต
ของหนาใหญ่เนาะ
จักถอนวะจักเบิ่งเลยเนาะ
ยายมันก็บ่ได้ทอนเดียวคือกันให้กัน
ไปหลังจากนั้นก็ถามอาการน้องเหียบห้อยแล้วพี่น้องอาการยังบ่ดีขึ้นยังมึนๆซ่าๆซ้ำเก่า
แม่น
แต่ว่ากินยาบ่ทันเบิดเนาะบัดกินยาเบิดจังสิไปกวดอีกเทื่อนึงสิไปหาหมออีกเทื่อนึง ไปเบิ่งไปส้มทั้งจานขิดเนาะเพิ่นไปเฮ็ดหยังอุกกระถึกอยู่
คือบ่กักอันนั้นเอาไปหอกข้าวต้มตีอัน
ว้าวีกล้วยคือใหญ่แท้นะ
คือเครือใหญ่แท้
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก
โบดลี
ป้าไผปลูกกล้วยคือเครือใหญ่แท้
อีแม่
สิบเจ็ดหน่วย
คือดกแท้
ปลานี่แล้วปลูก
มีแต่ยายเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มันสมบูรณ์มากับ
อืม
ปลูกนะ
เครือใหญ่
กาบ่จักนี่หรอก นี่ก็เพิ่นบอกแต่เช้าผูกก็ลืมเลยเด้ ตัดกล้วยได้ได้น้อยเพิ่นว่าจานตัดกล้วยแน่เพิ่นว่า
อ่าเบิ่งวิธีตัดกล้วยดู
โอ้ยเจ็บแขน
ตัดแบบได้นอตัดแบบโบราณบ่
เจ็บแขนค่ะ
สั้นขึ้นทั้งพุ่นมันจังบอน
ไปซักยาอีกแล้วหัน
สั้นขึ้นทั้งปลายมันผูลิมันจังบอนถือกหมากมัน
ทั้งปลายโอ้แบบนี้บ่
แมนแมนเอางุ่มลงนะ
มันจะไม่ถูกหมากมัน
อ้า
เราเจ็บแขน
เจ็บแขน
เจ็บแขน อืม
จะให้ป้าตอกเอานะให้แม่ก็ไปบ่ได้
พี่น้องอดใจบ่ไหวพี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง น้ำบ่ท่านอาบหนาวหนาวใส่เสื้อแขนยาวสวมไว้
คือการพ่อแม่พี่น้องผู้ขาก็นำมาถนับกัน
มาค่อยสิยินเกี่ยวตัดมายาวโพดอันนี้มันตัดยาก
อืมลมแท้นอ
นะ
ลมแห้งจริงจังเลย
อื
มาทางจับอันนี้เจ็บแขนพ่อแม่พี่น้องเจ็บแขนหลดยังบ่เศร้าอยู่ทางเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้กินสายาก็ได้
เราเมาเคยลีเคยอันคายกล้วยอยู่น้ำลุง
ป้าเมาเคยอันอนามาพ่อแม่พี่น้อง
เรือกิน
เคยเคยเป็นแม่ค้าขายกล้วยมาก่อน
เรือกินกันเลยพากันเอาไปขาย
อืม
ตะกี้อยู่ชลบุรีเนาะเครือใหญ่แบบนี้แหละ
ไปไข่อยู่เว้ย
อ่าคลิปนี้ก็สมสมมาพักควรแล้วพี่น้องยาวยาวเลยยาวเลย
ยาวเลย
<laughs> ยาวไล่ไปแล้ววันนี้
เป็นสิเป็นสีแบ่งกล้วยให้เลยมาเมากันอยู่นี่
อ่านี่ก็สิขอปิดคลิปเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อสบายด
เนาะ แต่คนนี้อันสบายดีไหมก่อนี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สำบายดีเด้อ.